สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมพลังสายเขียวนะครับ ซึ่งเป็นทีมพิษที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเป็นทีมหลักของผมแหละ ไอ ดี นี้ก็เล่นได้ประมาณ สี่ วันแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอ่าวันที่ สี่ วันที่ ห้า แล้วอ่าวันที่ ห้า แล้วละกัน ซึ่งความเก่งเนี่ยก็ยังไม่สุด เพราะว่าใช้ทรัพยากรในการอัพ skill เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วประจวบเหมาะกับที่ว่าผมเนี่ยเปิดไม่ได้ Steam Bomb เลย อันนี้เนี่ยที่เพิ่ม อีโว มาเนี่ยมาจากการปลดขีดจำกัดล้วนๆเลยนะครับผม ซึ่งยากดินก็ยังไม่สุด ซึ่งเอาจริงๆคือแบบท้อนะฮะ เพราะว่าเนี่ยปลดสุดไปหลายตัวแล้วคือแบบงานหยาบมาก งานหยาบมากครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันว่ามีตัวอะไรเป็นตัวประกอบหลักๆที่ผมจัดไว้ให้บ้าง ซึ่งตัวหลักๆที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็คือ Sting Bomb นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์หลากหลายมาก ไปอยู่ได้หลาย combo เลย ไม่ว่าจะเป็น combo ตัดกำลัง combo ลอบกัด combo พิษ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่กับ combo พิษนั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill ของเขาเนี่ย skill หนึ่งดาวกระจายพิษร้ายแรงเนี่ย มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษตัดกำลัง ซึ่งสองสถานะนี้เนี่ยทำ damage ค่อนข้างแรงเลยนะ ถ้าติดก็จะสะสมไว้ แต่ว่าจะทำงานใน turn นั้นๆเลย ไม่เหมือนระเบิดที่ต้องรอก่อน แล้วก็ตุ้มเป็นโกโก้คันเลยอะไรเงี้ย ซึ่งทีมระเบิดก็ทำไปแล้ว แต่เดี๋ยวเอามาไว้แนะนำอีกทีนึง ตอนนี้ก็พามาดูทีมพิษก่อน อันนี้ก็จะเป็น skill ที่อ่าไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมาก ส่วนอันนี้เนี่ยก็โดดเด่นนะครับ ถ้าศัตรูหลบได้เนี่ย ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษสอง turn เลย แล้วก็ทำรอบกัดให้ตัวเองด้วย ซึ่ง skill นี้เนี่ยพออัพเนี่ยก็จะดีกว่านี้ เดี๋ยวผมมามาดูก่อนดีกว่าว่าถ้าอัพแล้วจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับ ก็ทำมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่จะติดนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เพิ่มเพิ่มโอกาสหลบหลีก แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะ ถ้าอัพก็ลองไปหาอ่านดูนะ ผมจะมาพูดคร่าวๆแล้วกัน ส่วนตัวถัดมานะครับ ที่ผมเลือกรูมรูมเนี่ย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือน main เลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถ Copy Damage ต่อเนื่องให้ศัตรูได้ ก็คือถ้าศัตรูติดพิษและโดนเอฟเฟกต์ของอันนี้เข้าไปเนี่ยก็จะติดเพิ่ม นั่นเอง ถือว่าดีนะครับ ก็จะแบบเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง turn เลยนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วก็ skill นี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันถ้าอัพอีกเนี่ยมันก็จะพัฒนาได้ เดี๋ยวผมพามาดูตอนอัพเลยดีกว่า ก็จะโดนศัตรูในอาณาเขตก็คือมีโอกาสโดนมากประมาณสามตัวเลยนะ ถ้าสมมุติโยนเข้าไปตรงกลางเนี่ย แล้วก็ติดพิษคูณสอง สาม turn ซึ่งติดพิษสองอันน่ะก็คือแรงอะครับ ก็สิบ สิบใช่ป่ะก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห คือคูณเข้าไปหนักนะครับ ส่วน skill นี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีความโดดเด่นอะไรมากเกี่ยวกับการสะท้อน damage นะครับ ส่วนอันนี้ระเบิดพิษ ระเบิดพิษเนี่ยน่าใช้ไหม ผมว่าอืม ก็โอเคนะ คือคือคือดีก็คือถ้าอัพก็คือดีหมดแหละ ส่วนพลาสติกหัวหน้านะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับการสะท้อนแล้วก็อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมาก ซึ่งถ้าตัวเองตายเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดพิษถึงสาม ถามว่าดีไหมก็ดี ถ้าสมมติโดนยำตีนจนตายแล้วก็ทำให้ศัตรูติดพิษนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของบลูมบูม ส่วนแฟลตวิงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ ว่ามันมันดียังไงนะครับ จบไปเลยแฟลตวิงแฟลตวิงเนี่ยข้ามน้องเข้าไป ส่วนตัวต่อไปนะครับสเตลเอฟเป็นตัวที่ผมมองว่า มันมีประโยชน์หลากหลาย เอาไปปั้นกับทีมไหนก็ได้เหมือนสติงบอมนะฮะปั้นง่ายนะ เก่งไวนั่นเองนะ skill เนี่ยมันก็มีเพิ่มพิษ แล้วก็มีโอกาสทำให้น็อก ซึ่งผมมองว่าอืมจำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ผมเอามาเพราะว่าพิษ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวที่เหมาะสมจะเอามาลงสเตแทนสเตเอฟอีกเยอะเลยนะครับ เช่น อ่า นี่ละกัน นี่หรือเปล่าวะ อ่ะโรเลอร์นะครับ เนี่ยครับโรเลอร์บราวนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าเอามาแทนน้องอ่านินจาของเรานั่นเอง เพราะว่า ด้วย skill ที่อ่ามีตัดกำลัง มีพิษนะ แล้วก็มีอ่าศัตรูติดเอฟเฟกต์ตัดกำลังเนี่ย เอ ที เค เพิ่มอีก โอ้โห คือแบบสุดจัดนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าปั้น และมีหนำซ้ำนะครับโรลเลอร์บาวเนี่ยยังเอามาทำ combo เพิ่มกับสติงบอมได้อีกนะ ก็คือแบบ ถ้าเอา อ่าเนี่ย บูมบูมออกนะครับ แล้วเอาโรลเลอร์บาวเข้ามากลายเป็นทีมคลิเลยนะ อ่ากลายเป็นทีมคลิใสตัดกำลังเลย หรือไม่ก็เอาอ่าตัวไหนนะผมคิดก่อน นี่ครับอีนิกมานะครับ เอาอีนิกมามาเป็นหัวแทนบูมบูมแล้วทีมนี้จะกลายเป็นทีมรอบกัดเลยนะครับผม <laughs> ปรับเปลี่ยนได้เยอะจริงๆสำหรับทีมนี้เนี่ยถ้าเราเบื่อเบื่อเนี่ยเราชอบอะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องของเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มมาก แต่เดี๋ยวผมจะพาไปต่อสู้ก่อนละกัน ก็เป็นศึกดวลแล้วกันนะครับ เพราะว่าเห็นได้ง่ายสุดละ มีทีมไหนบ้างที่พอจะสูสีทีมนี้หรอ โอ้โห มันก็ไม่ค่อยสูสีนะ หรือสูสีก็พลังเนี่ย อ๋อ ผมเยอะกว่า สู้ครับ ชอบตบเด็กโชว์นะ ชอบตบเด็กโชว์เพื่อนๆนะครับ เอามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะทีมนี้ เดี๋ยวตัด auto ออกก่อน ตอนนี้ตอนนู้นมันยั่วยุอยู่หรือเปล่า ยังนะ ผมขออนุญาตทุกท่านนะ ใช้ ติดพิษใส่ใครดี แฟตวิงแล้วกัน แฟตวิงติดพิษไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามัน combo พิษได้ไหม อ่ะไปหนึ่ง โดนไปสองอ้าวหมดแล้วไวมาก มันมันไวเหมือนตดเลยอ่ะ อ่ะใส่นินจาปลาอ้าวโดนล่อละ งั้นตอนนี้ฮิวก่อน ยังไงเนี่ยยังไง อือหือ ติงบอมมีอะไรบ้าง เพิ่มแม่นยำไม่ค่อยน่าใช้เลย โหมันติดพิษว่ะ มันไม่ใช่ติดพิษมันติดยั่วยุว่ะทำอะไรไม่ได้เลย สู้กับทีมแทงนี่ปวดหัวจริง ติดนักใช่ไหมได้นี่โยนระเบิดน้อยหนาไหมตุ้ม เอ้ยมันโดนแค่ตัวเดียวเหรอ เออว่ะ ยังไม่ได้อัพเลย มาเดี๋ยวต่อต่อต่อพิษคูณสองละ อืม โดนตัดกำลังไปด้วย เอาเอาไปคูณสาม อือหือ อือหือ คูณสี่ ทุกท่านเห็นไหม เมื่อโดนพิษโดนอะไรเนี่ยตะกี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แบบขึ้นมาเยอะมากนะ แล้วศัตรูโดนเข้าไปเนี่ยเออไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมลองดูท่านี้ท่าอะไรเนี่ย แล้วฟื้น เอช พี เหรอ อ้าว ฟื้นไหม ไม่ฟื้นเหรอ นึกว่าฟื้น เก็บมันก่อนนะฮะ เอามาตะเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วหนึ่ง อ่า ถ้าอย่างนี้ผมขอ return ก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะทำพิษใส่ศัตรูสักตัวดูแล้วกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะ ไอ้นี่ทำอะไรไม่ได้ละ โอ้โห มันติดงั้น งั้น งั้น เอาไง heal heal ก่อน heal แล้วก็ปล่อย turn เพราะว่ามันบังคับให้ตีตัวมาตะ ซึ่งไม่มีผลนะครับ อ้าว ป้องกันเหรอ ขอเล่นตัวฮิวก่อนแล้วกันนะ ตัวฮิวเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ โอ้โห ยิงเหมือนจะแรงชาร์จซะน่ากลัวเลย นั่นก็พลังแห่งบ้องนะครับ มาเป็นบ้องเลยทีเดียว ตูม ไม่ติดพิษ อ่ะ ลองนี้ดูติดไหม ไม่ติดนะ แต่ติด damage ต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้นี้ ติดยากเหลือเกิน ขอไม่ใช่แล้วกัน เพราะว่าเราได้เปรียบเขาอยู่แล้ว อือหือ ติดเชือดเฉือนนะ อ้าว ไปเลย ดาวกระจาย ตูม โอ้โห ติดพิษ ติดตัดกำลังนี่นะฮะ สุดยอดอะ Sting Bomb นี่คือแบบ โอ พี มากเลยนะ skill เกี่ยวกับพิษเนี่ย นะ skill อื่นใช้ไม่ได้แล้วก็อัดๆไปแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า damage จะโดนเท่าไหร่ถ้าเราปล่อย turn นะ โอ้โห สองพัน แรง ที่ถ้าติดเยอะๆนะ โอ้โห ผมว่าสุดยอดอะ ถ้าได้ทอร์เบดมาแทนนินจานะครับ แต่นินจาก็ปั้นไปโหดนะ พลังก็เยอะแล้วนะครับ ก็มาเป็นตัวสำรองก่อนก็ได้ ตอนนี้นอนไปแล้ว นอนไปแล้วหนึ่งฮะง่วง เอาขอใส่เกาะให้เลยแล้วกัน เดี๋ยวตายแล้วก่อน เอาจะพิษไหม จะติดพิษไหม ติดสักที อยากเห็นว่ามันทำ combo ได้เท่าไหร่ เอาไม่ติดครับ เก็บ mana ไว้ใช้ skill นะ skill ข้อเสียของอันนี้เนี่ยคือ cooldown นานหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเรา up แล้วเนี่ยก็จะลด cooldown ไปได้นะครับ ศัตรูแม่งไม่ยอมติดพิษเลยว่ะ ถ้าไม่ไม่นับเรื่องพิษก็คือการโจมตีของทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ อือหือ ยากเหลือเกิน ยากเหลือเกิน โอ้โห แม่งมีโล่ด้วย ขอเปิดเวลาไปแล้วโหนี่กว่าเราจะได้ใช้ skill หลักของเรานี่นานเลยอะ เก็บไปตัวนู้นก่อนแล้วกันนะฮะ สเตเอลไปล่อตัวนู้นก่อน โอเค มา เดี๋ยวเราจะลอง skill พิษใส่ฝั่งนู้นตัวนู้นดู ว่ามันจะติดไหมนะ Sting Bomb ไปหนึ่ง ติดตัดกำลังติดพิษ แต่ประเด็นคือตายครับ มันรุนแรงเกินอ่ะ เอาเราตัดเราโดนตัดกำลังเฉยเลยว่ะ น่าจะเป็นพลาสติกของเขาใช่ป่ะ พลาสติกไหนวะ โดนตัดกำลังได้ไงวะงง อือ คือเขาไม่น่าจะรับ damage ของเราได้อีกแล้วอะแต่ Stink Bomb นี่ โอ พี จริงนะ บอกเลยว่าถ้าอัพเต็มนี่ โอ พี มาก เป็น โอ พี สำหรับสายสายพิษเลยแหละ เพราะว่า ด้วยพลาสติกที่ผมบอกไปแล้วเนี่ย คือ มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่านไม่ทันนะฮะ ไปเจอสักทีมหนึ่งดีกว่า ทีมไหนดี ทีมนี้แล้วนะ อันนี้ combo แช่แข็ง combo combo freeze นะฮะ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีฮิวว่ะเฮ้ย ตอนนี้ mana ยังไม่พอว่ะ งั้นเอาเป็นว่ารอก่อน ตัวนู้นเสกเกาะเรียบร้อยแล้วนะ เสกใช่ไหม ได้อ่ะ Stink Bomb จัดการดิ ติดพิษไปหนึ่ง โยนระเบิดพิษไป โหระเบิดพิษไม่ทำงานแต่ แต่อาการสาหัสครับ เดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะนะดูทรง ผมฮิวก่อนแล้วกัน แล้วก็ฟื้นดูดิจะฮิวตายเรียบร้อย นี่คือการทำงานของพิษเนี่ยคือแบบแรงๆ คล้ายๆระเบิดแหละ โหแต่ Stink Bomb นี่ผมเพิ่งเห็นนะว่า โอ พี มากเลยถ้าสู้กับคนเนี่ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอานี้ก่อน ใส่น้องปลาก่อนแล้วปุ้ง โหแม่งไม่ค่อยติดเลยเนาะ มันก็ตายไปซะฮะ หมุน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 เบาเหลือเกินท่านี้ เคสนี้น่าจะจบไวกว่าทีมเมื่อกี้เพราะว่าเอามีฮิวนี่หว่ามีตัวฮิวดูยังไงมองไม่เห็นฮิววะกูนี่ตาเนาะเนาะตาเรานี่เนาะ อ่ะสมมติใส่ตรงนี้ติดไหมเฮ้ยมันไม่ติดพิษเลยวะพิษมีจริงไหมเนี่ย โอ้โห หากศัตรูอยู่ในระยะเวลาของเอฟเฟกต์พิษ อ๋อไม่ใช่โอ้อ่านมั่วนะผมนี่อ่านมั่วเองอะ ก็คือถ้าไม่ติดพิษตีไปกับท่านี้ก็ไม่มีผลนะครับก็ต้องทำให้ติดพิษก่อนนั่นเอง Stink Bomb จัดดิพิษสี่ไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหติดสามกูว่าอยู่เฉยๆมันก็ตายอ่ะ เดี๋ยวเราลองปล่อยน้องเขาไว้ก่อนนะครับแล้วลองเอา skill เนี่ยไม่ปล่อยเอาไว้สักหนึ่งดอก ดูถ้าพิษเพิ่มจะแรงขึ้นไหมไม่ติดว่ะ พิษไม่ติดเลยอ่ะเอาตัวนู้นก่อน โอ้โหรุนแรงรุนแรงมากครับท่านผู้ชม รุนแรงเหลือเกิน ก็เอาง่ายๆถ้าดู combo แล้วเนี่ยให้ Stink Bomb ก่อนแล้วก็แซ่ฟาดนะครับถึงจะเห็นความแรง แต่ตอนนี้เรามาดูความแรงไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะตายยกทีมเอานะรีบเก็บก่อน damage ของทีมนู้น ยิงไปเลยไม่ต้องรอเปี้ยง เออหืออ่ะตายแล้วล่ะมันตายแล้ว ตายแล้วฮะเรียบร้อยโดนพิษโอ้โหใช้เหมือนกันหนอได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะลองทำ combo Stink Bomb ดูนะว่าไม่รู้จะติดไหม โอ้โห critical แรงรุนแรงแรงรุนมาก อ่าฮิวตัวเองฮิวไปให้เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ก่อนอีก turn หนึ่ง <coughs> โอ้โหอย่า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 ทำอย่าทำร้ายน้องนะ ลองดูนะ ว่าจะติดไหม พิษแล้วเชือดเฉือน โอเค ถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้สามใช่ไหมก็จะมีโอกาสอีกหนึ่ง ติดเพิ่มไหมยังไม่เห็นก๊อปปี้ โอ้โห นั่นไงฮะก๊อปปี้โอ้โห แรงมากก๊อปปี้แรงมาก โอ้โห พิษนี่รุนแรงจริงๆว่ะ อันนี้ก็เป็น combo คร่าวๆแล้วกัน เพราะมันยังไม่สุดครับ ถ้าสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปลงอ่าดัน rune ชั้นห้าให้ดูแล้วกันว่าพิษมันรุนแรงขนาดไหน ส่วนตอนนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปกันแล้วนะสำหรับคลิปทีมพิษสายเขียวนะครับ เบื้องต้นนะ เพราะว่าของยังไม่ครบ rune ก็ยังไม่ครบ มันก็ยังได้เท่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะ